สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมความสดใส
สวัสดีครับ
สดใสยามบ่าย
ใช่ครับ
ค่ะ ตอนนี้เริ่มมีแฟนๆเข้ามาแล้วให้บอสทักทายแฟนๆอย่างเป็นทางการนิดนึงค่ะ
ได้เลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทุกคนด้วยนะครับ ผม BOSSCKM ครับ
เย้ วันนี้เรามีแฮชแท็กเนาะขึ้นอยู่ตรง
ตรงนี้เลยครับผม
อ่าใครมี moment อะไรติดแฮชแท็กคุยกันได้นะคะ
ใช่
หรือใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์เข้ามาในไลฟ์ได้เลย จริงวันนี้เรามาเขาเรียกว่าวาระดีกว่าเนาะวาระซิงเกิลที่สองของบอสค่ะ
วาระ ซิงเกิลที่สองใช่ครับ
ขอชื่อเพลงอีกทีได้ไหมลองแบบ
ชื่อเพลง
แต่ว่าขอเป็น feel แบบว่า คนแบบคลั่งรักได้ไหม
โอ้โห
อ่า
ได้เลย
ขอแนะนำแบบ feel แบบนั้น มา
ครับผมก็ วันนี้มาในวาระก็เพิ่งรู้ว่าชอบเธอแค่ไหนครับผม
เอ
นี้่ In my eyes
ย feel แบบเพิ่งรู้จริงๆอ่ะ
เพิ่งรู้ว่าชอบเธอแค่ไหนครับ
จริงๆอย่างที่บอกว่าแฟนๆ น่าจะได้ฟังเพลงกันไปแบบโหสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ เอ็ม วี ตอนนี้หนึ่งล้านวิวแล้ว
ใช่
สุดยอดมากๆ
นี่ต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับผมใช่ได้หนึ่งล้านแล้ว ทุกคนทุกคนก็สุดยอดมากๆครับผม
เป็นไงบ้างคะใน ในความรู้สึกเรากับกระแสตอบรับ
ก็จริงๆก็รู้สึก ดีใจครับก็รู้สึกดีใจมากๆที่อ่ากระแสตอบรับเพลงนี้เนี่ยไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดีเนาะเพราะเพลงที่แล้วรู้สึกว่าเพลงนี้จะเร็วกว่าเพลงที่แล้วด้วยและทั้งในเรื่องของยอดวิวใน
อืม
YouTube ทั้งเรื่องของยอดไลค์แล้วก็ยอดสตรีมมิ่งตามแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยก็คือมันทำให้คนที่
อืม
อย่างเราอะเนาะเราตั้งใจมากเพราะเรารู้สึกว่าเรารักในสิ่งที่ที่เราทำอยู่แล้วมันก็เลยมีกำลังใจ
อืม
ในการที่จะแบบไปต่อเพลงต่อไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม จริงพูดถึงที่มาที่ไปหน่อยได้ไหมคะว่าอย่างที่บอกว่าเหมือนเราเรียงมาเนาะจากเพลงแรก
ครับ เพลงแรก
อะพออยู่เพลงที่สองเป็นยังไงบ้างคะบอส
ครับจริงๆ เพลงที่ทำออกมานะครับมา
อืม
ในอัลบั้มเนี้ยครับเขาจะเรียกว่าคอนเซปต์ อ่า Boyfriend Material นะครับแอบก็จะเป็นเพลงแรกที่เปิดตัวไปเนาะเป็นซิงเกิลแรกก็จะเป็นเพลงชุดเลยครับ
อืม
ที่ปล่อยออกมาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนาะชุดเลยก็เป็นเหมือนกับ ครั้งแรกที่เราได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เราถูกใจ อ่า
อืม ก็จิ้มเลย
ก็จิ้มเลยก็ชูดเลยก็ต้องเลือกเลยครับ
เออ อือหือ
แล้วก็ชูดเข้าไปอ่าพอทีนี้เราได้ชูดเลยมาแล้วเนี่ย เพลงต่อมาแน่นอนครับ ความสัมพันธ์มันต้องขยับเข้าไปเรื่อยๆเนาะ
อือหือ
ก็จะเป็น หลังจากที่เราชูดเขาแล้วเนี่ย เราเลือกที่จะ ทำความรู้จักกับเขา เริ่มจากพูดคุยกับเขา เริ่มที่จะ รู้จักเขามากขึ้นก็เลย
อืม
เพิ่งรู้ว่า รักเธอ
เออก็เลยเป็นที่มาของซิงเกิลที่สอง
แค่ไหน ใช่ก็เป็นที่มาของซิงเกิลที่สอง
แต่จริงพอเราได้ฟังเพลงเรารู้สึกว่าโหบอสมีความแบบคลั่งรักอ่ะ คือมันแบบน่ารักมากๆในเพลง
ข้างรัก ครับผมข้างรัก
ตัวจริงเป็นแบบนั้นไหมคะ
จริงตัวจริงผมก็ข้างรักเหมือนกันครับผม
ขนาดไหนขนาดไหนถ้า feel แบบว่าเป็นตัวจริงของเราแล้วเราเพิ่งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเพิ่งรู้ว่าชอบเธอเนี่ยอาการมันจะเป็นยังไงคะ
โอ้ โหก็ ถ้าเต็มสิบก็สิบเอ็ดละกันครับ
โอ้โห
เพราะว่า <laughs> อ่าจริงๆเป็นคนที่ข้างรักถ้าข้างรักก็ข้างรักมากๆแล้วก็จะเป็นคนที่อ้อน
เออ อืม
ชอบอ้อนแล้วก็ชอบตามใจอะไรอย่างนี้ใช่
อือฮึ แสดงว่าตรงตามเนื้อเพลงเลย
ก็ก็ตรงอยู่นะครับ
จริงพี่อยากรู้อีกอย่างหนึ่งอย่างถ้าเราดูในเนื้อเพลงเนี่ยคืออย่างอย่างท่อนฮุกเนี่ยเนาะ
<laughs> ครับผม
ที่เขาแบบขอขอร้องให้ฟังเนี่ย อ่ะท่อนฮุกท่อนขอท่อนฮุกหนึ่งท่อนค่ะ
ได้ครับ ทำไมเวลาที่เธอยิ้มมันทำให้ใจฉันหวั่นไหว อาการแบบนี้เป็นแบบนี้คงเรียกว่ารักได้ใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงมาอยู่เต็มหัวใจ
อ่า
ก็เพิ่งรู้ว่าชอบเธอแค่ไหนก็ตอนที่ใจอยู่ใกล้ เธอ
นี่แหละเราก็เลยมีคำถาม
ครับผม
อาการแบบนี้
อาการแบบนี้
อาการแบบนี้มันเป็นแบบไหนอะคะบอส
แน่นอนนะจริงๆผมเชื่อว่าทุกคนมีอาการแบบนี้เหมือนกันหมดเพราะว่าอาการแบบนี้น่าน่าจะเป็นอาการที่เขารู้สึกว่าใจวิวๆหรือเปล่าเวลาที่เราอยู่ใกล้เขาอะ
เออ อืม อืม
อ่าเวลาการที่เรารู้สึกรักใครสักคนอะอาการนี้เรารู้สึกว่าอยากให้เขามีความสุขอยากเห็นเขาในทุกๆวันหรือว่าอยากจะพูดคุยกับเขาอยากจะ support เขาอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันใช้ได้หมดเลยมันคือความรักทั้งหมดเลยที่สำหรับผมนะ
อืมแสดงว่าตอนตอนที่เราแชร์แบบไอเดียในแบบงานเรามาจาก ประสบการณ์จริงของเราเลยไหมคะในแบบที่ถ่ายทอดอยู่ในเนื้อเพลง
ก็ จริงๆก็แชร์มาจากประสบการณ์จริงด้วยแล้วก็ในทั้งทีมหลายๆคนด้วยครับผมเพราะว่า
อือฮึ
อย่างที่บอกคอนเซปต์ The อ่า boyfriend boyfriend material เนี่ยมันต้องเป็นแบบคืออ่ะวัสดุวัสดุอ่าแฟนหนุ่ม <laughs> ของทุกคนอะไรเงี้ยเราก็อยากทำให้มันออกมาให้มันแบบตรงคอนเซปต์มากที่สุดอะไรเงี้ยครับใช่
เอ อ อือฮึ ก็เลยเป็นเขาเรียกว่าถ่ายทอดมาเป็นเป็นเนื้อหาในเพลงนี้เนาะ
ใช่ครับ
นี่เรากลับไปที่คอนเซปต์นิดนึงดีกว่าอย่างที่บอกบอกว่าเราวางไว้ว่าเราเราจะมีปล่อยอัลบั้มเต็มแน่นอนแต่ว่าด้วยคอนเซปต์เนี่ยคือ
ครับ
boyfriend material boyfriend material ที่เรารู้สึกว่า อยู่ในตัวเราเนี่ยต้องมีอะไรบ้างคะ ที่เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือคุณสมบัติแฟนหนุ่มที่แบบ
โอ
ถูกต้องที่เป็นตัวเรานะขอสักสามอย่างได้ไหม
้ ครับผม แฟนหนุ่มที่ดี
อืม
ก็ต้องดูแล
อ่ะ
take- ต้องเป็นคน take care คนเอาใจใส่ เป็นคนอบอุ่นโรแมนติก แล้วก็เป็น
เออ
อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นเป็นผู้นำได้ละกัน
ซึ่งเรามีครบหมดในนั้น
ก็ ก็อาจจะอาจจะครบครับผมคิดว่าคิดว่าครบ
ต้องให้ต้องให้แฟนๆตอบเนาะ
จริงๆอันนี้ต้องให้แฟนๆตอบดีกว่าว่าเรามีอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะเรามีด้านไหนบ้างอะไรเงี้ยเพราะถ้าให้ตอบเองแล้วก็
อืม
ตอบยากนะให้มาอวยตัวเองอะไรเงี้ยให้อันนี้คงเป็นคำถามที่ให้ทุกคน อ่าคำตอบ ลงไปดีกว่าใช่ครับ
อืม ถ้างั้นเอางี้ดีกว่าแฟนๆเจอ moment ไหนของบอสลองลองพิมพ์เข้ามาแชร์หน่อยว่าแบบจากที่เราเจอเนี่ยเราเคยเห็นมุมไหนของบอสบ้างที่เป็นแบบ
โอ้
boyfriend material
อืม
เดี๋ยวเราดูเราดูคอมเมนต์กันเนาะ
ได้ครับเดี๋ยวรอดูคอมเมนต์ ว่า
ขยายพูดถึงอัลบั้มอีกนิดนึงไหมคะที่เราวางไว้ว่าแบบโอเคเราเนี่ยตีมาเป็นคอนเซ็ปต์
ครับผม
boyfriend material จากเพลงเพลงแรกมาจนถึงเพลงที่สองต่อไปมันจะเป็นยังไงบ้างคะที่เราวางไว้
อ่าจริงๆคือ ความสัมพันธ์ที่มันขยับเข้าไปใกล้เรื่อยๆนะครับผมตั้งแต่ชุดเลยเนาะ
อืม
ตั้งแต่ไม่รู้จักกันจนมาก็เพิ่งรู้ว่าชอบเธอแค่ไหนก็ตอนที่ใจอยู่ใกล้เธอ เสร็จปุ๊บในในเพลงที่สองเนี่ยมันมีคำว่าในเนื้อเพลงมันจะมีท่อนหนึ่งอยู่ในท่อน pre ที่สอง จะร้องว่าเออ ที่ดูเหมือนฉันเริ่มเปลี่ยนไปและเธอก็ดู ไปเปลี่ยนไปถ้าเธอรู้สึกว่ารักอ่ะถ้าเธอรู้สึกว่ารัก
อืม
เป็นแฟนกันได้ไหม
อืม
อ่ะมันมีมันมีมันมีประโยคนี้เข้ามาในเพลงนี้เข้ากับว่าเพลงต่อไปเนี่ย ก็อาจจะเป็นเพลงที่ ความสัมพันธ์มันพัฒนาขึ้นอีกเลเวลหนึ่ง
อือหือ อือหือ
ใช่
ซึ่งเอาไว้ว่าเราจะได้เห็นความสัมพันธ์ที่ขยับขึ้นไปเรื่อยในแต่ละซิงเกิล
อ่าใช่ครับผมแล้วก็จริงๆในในเรื่องของความรักผมมองว่ามันอาจจะสมหวังก็ได้หรือผิดหวังก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่บอกแล้วกันว่า
อือหือ
มันจะไปจบที่ตรงไหนอ่า
อุ๊ยต้องรอติดตามคือเรา plan ไว้ว่าจะแบบน่าจะประมาณช่วงไหนคะที่จะไป full อัลบั้มจริง
อัลบั้มนี้มองไว้ประมาณห้าบวกหนึ่งเพลงครับอาจจะไปฟูลน่าจะผมว่าไม่น่า น่าเกินปีหน้านะผมว่าเพราะว่า
ๆอือหือ
อยากจะบอกว่าช่วงนี้คือยุ่งๆด้วยเนี่ยกับเรื่องของการถ่ายทำซีรีส์ The Boys Sex World เนาะคือคิวค่อนข้างแน่นมากๆขนาด
อือหือ
แบบอืม โอ้โห คือแน่นจริงๆฮะคือวีคหนึ่งก็สามสี่วันต่อสัปดาห์แล้วเนี่ยจะเป็นงานอื่นที่ต้องเตรียมไหนจะเป็นเพลงของซีรีส์ที่อาจจะต้องไปอัดไหนจะเป็นการบินไปต่างประเทศเพื่อไปทำงานเพราะเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะมีไปอ่าญี่ปุ่น
อืม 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 อืม
ไปแถลงข่าวของอ่าบรรยากาศรัก
อ่า อืม
ที่ทางญี่ปุ่นเขารีเมค
อืม
ใช่
เรียกว่าคิวหนาแน่นแต่ว่ายังไงก็จะมีเพลงออกมาแน่ตลอดแน่นอน
นิดหนึ่ง ใช่มาตลอดแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้ โอ้ผมแล้วก็ทีมมีมวายมิวสิกเนี่ยก็โอ้โห เขาเรียกว่า แทบจะไม่ได้หยุดพักเลยเพราะต้องมีมันมีทั้งเรื่องเพลงซีรีส์อีกแล้วก็มีเรื่องเพลงผมอีกอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบ
อือฮึ
ทำไปพร้อมๆกันด้วย
จริงอยากรู้แล้วเราแบ่งเวลายังไงคะบอสในการทำงานแบบโหเราต้องโฟกัสทั้งเพลงทั้งงานแสดง้เราแบ่งเวลาให้ตัวเองด้วยเราแบบมีมีวิธีไหมมีเทคนิคไหม
แบ่ง โอ จริงๆ ถ้าแบ่งเวลาให้ตัวเองเนี่ยก็ ถ้าถามว่ามีไหมหรอ ผมว่าช่วงนี้ก็ถ้าเวลาว่างหยุด ก็จะอยู่ยิมแหละออกกำลังกาย
อืม
ทานอาหารที่มีประโยชน์ กินให้ถึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้หุ่นด้วยไงช่วงนี้ผมก็คือหลุดไม่ได้เลยนะในเรื่องของการกินอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวจะมีซีนที่แบบต้อง
อือฮึ อุ้ย อือฮึ
ต้องต้องต้องเห็นหุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าในเรื่องของการแบ่งเวลาผมว่าคือทำทุกวันให้มันมีความสุขดีกว่า
อือฮึ
คือเหมือน คือถ้าเราคิดว่าทุกวันเนี้ยเราไปทำงาน มันก็จะมีความแบบ อาจจะมีความเหนื่อยหรืออาจจะมีความล้าอะไรเงี้ยเราลองเปลี่ยน mindset ใหม่ดีกว่าถ้าสำหรับผมผมคิดว่าทุกวันที่ได้ไปทำงานนั่นคือวันที่เราได้ไปเจออะไรใหม่ๆได้ไปเจอ
อืม
ผู้คนได้ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆได้ได้ไปเจอบรรยากาศอะไรใหม่ๆซึ่งถ้าเราอยู่บ้านเราก็อาจจะไม่เจอเพราะว่าเหมือนมีช่วงก่อนที่ผมทำงานเยอะๆแล้วผมมาหยุดผมรู้สึกว่า
เหงาเหรอ <laughs> เออ
เหงาจัง <laughs> กลายเป็นว่าวันหยุดเราไม่อยู่บ้านเลยเพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้คือเราอยู่ข้างนอกมาตลอดแล้วพอเย่อยู่บ้านอยู่แป๊บเดียวออกไปละฟิตเนสฟิตเนสเสร็จต่อยมวย
อืม อืม
ต่อยมวยเสร็จไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบหาแบบ activity ทำตลอดเพราะว่าถ้าไม่อยากอยู่บ้านเฉยเพราะอยู่บ้านเฉยแล้วรู้สึกว่ามันแบบมันคงจะเบื่อแล้วก็เหงาครับ
จริงๆเป็นคนขี้เหงา
จริงๆก็ไม่ไม่ขี้เหงาหรอกแต่หลังๆมาเหมือนได้อยู่กับทุกๆคนมากกว่าแบบ
อืม อืม
บรรยากาศรอบข้างมันมันดีเราก็เราก็ happy อะเนาะ
อืม
ใช่
กลับมาที่คอมเมนต์นิดนึงดีกว่าค่ะเพราะว่าจากที่เราบอกให้แฟนๆลองคอมเมนต์มาเนาะ boyfriend material เมื่อกี้โอ้แฟนๆคอมเมนต์มาเยอะมากว่าบอสอบอุ่นน่ารักขี้อ้อน
ครับ
เออหน้าเจี๊ยบขยายความหน้าเจี๊ยบหน่อย
มันก็คือยิ้มของผม
เออ ไหนขอ
<laughs> มันอาจจะเหมือนลูกเจี๊ยบที่ ที่ยิ้มหรือเปล่าครับใช่ไหม
ถูกไหมถูกต้องไหมคะแฟนๆ
ใช่
ที่แฟนๆพิมพ์มาหน้าเจี๊ยบคือเหมือนลูกเจี๊ยบที่ยิ้มหรือเปล่า
น่าจะเหมือน ลูกเจี๊ยบที่ยิ้ม
เออ
คือแฟนๆก็มองผมเป็นแค่ลูกเจี๊ยบ ผมไม่ใช่แบบ ไม่ใช่คนน่ารักผมแค่ลูกเจี๊ยบ
เออ เฮ้ยดูแบบว่าตัวเล็กอ่ะ
ลูกเจี๊ยบอ่ะอืมเป็นตัวเล็กอ่ะจริงๆผมก็ตัวใหญ่นะครับ ผมเป็นลูกเจี๊ยบอยู่เหรอ
ไปมาคิดว่าไงคะจะยังเป็นลูกเจี๊ยบอยู่ไหม เขาบอกว่าเสื้อคู่
อ่าเสื้อตัวนี้ ได้ไป ช็อปที่อ่า ตอนนั้นไป fan meeting ที่ ยู เอส เอ ครับ
อือหือ
รู้สึกจะเป็น แอล เอ มั้งก็เลยได้ตัวนี้มากับโนอึน
อือหือ
คนละสีกัน
นี่ทำไมเขาจำได้หมดนะว่าวันนี้ใส่เสื้อคู่มา
ใช่
นี่ก็คือหนึ่งใน
ใช่
boyfriend material ค่ะแบบอบอุ่น
อ๋อจริงๆ
อ่าใส่ใจ
เออแต่ผมว่าอาจจะแบบจริงๆเขาอาจจะไม่รู้ตัวเราอาจจะทำอะไรให้เยอะก็ได้นะอ่า
เอ้ย
ก็อาจจะเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นไปได้
ใช่จริงแฟนๆเขาจำได้นะ แฟนๆบอกว่าสามขวบเองบอสยังไม่โตยังเป็นลูกเจี๊ยบอยู่เลย ขอขอทำหน้าเจี๊ยบโชว์แฟนๆสักหนึ่งช็อตได้ปะแฟนๆเรียกร้องมาเต็มเลยหนึ่งสองสาม เออนี่คือที่มาของหน้าเจี๊ยบ สามขวบห้าเดือนไม่เกินนี้
หิวนม <laughs> ล้อเล่นครับ
บ่ายแล้วบ่ายแล้วโอ้ย
บ่ายแล้วบ่ายแล้ว
แฟนมันมีอะไรพิมพ์เข้ามาได้เลยนะอุ้ยน่ารักมาก
พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ
แต่ละคอมเมนต์นั้น
ใช่นี่ผมเห็นผมเห็นคอมเมนต์อยู่นะเนี่ยนี่เต็มเลย
บอสขี้อ้อน แต่มีคอมเมนต์คอมเมนต์ว่าขี้อ้อนเนี่ยเยอะมากเลยเพราะเราก็บอกว่าเราขี้อ้อนจริงใช่ไหม
ขี้อ้อน จริงๆผมเป็นคนขี้อ้อนเหนื่อยก็อ้อน เหนื่อยอ้อนเหนื่อยจะอ้อนมากถ้าเวลาเหนื่อยอยาก จะอ้อนมากอะไรเงี้ยคือ คือเมื่อวานเหมือนเหมือนแบบออกกองแล้ว เห็นเพื่อนเหนื่อยแล้วก็เลยไปอ้อนเพื่อนนี่ให้กำลังใจใช่
เออ เหมือนแบบว่าต้องเติมพลัง
ใช่ครับเติมพลังให้เขา
เราติด skinship ไหมคะ
ติดนะครับเป็นคนติด skinship ระดับหนึ่งเลย เพราะรู้สึกว่าการที่เรา skinship เหมือนเราทำให้เขา ฝั่งตรงข้ามเรารู้สึกแบบ สบายใจขึ้น
อือหือ
ในการอยู่ด้วยอะไรอะไรเงี้ยคือถ้าสำหรับผมนะแต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับเราก็ต้องดูก่อนว่าเอ๊ะเขาโอเคหรือเปล่าโอเคไหมอะไรเงี้ยเพราะเราก็เป็นคนคนหนึ่งที่เวลาอยู่ในบรรยากาศต่างๆเนี่ยเราไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่ามี
อือหือ
อ่ากำแพงกั้นบางๆอะไรเงี้ยก็ก็จะเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่ทำให้ทุกคน relax ลง นิดนึงอะไรเงี้ยใช่
เนี่ยอันนี้คือที่มาของใส่ใจ เขาเราคอยสังเกตคนรอบตัวก่อนว่าเขาเป็นไงใช่ไหมคะเราก็
โอ้โห ใช่ครับต้องต้องสังเกตก่อน
ให้เขาสบายใจที่สุดใช่ไหม โอเคโอ้ยเราเมื่อกี้เราออกไป <laughs> เราออกไปเรื่องคอมเมนต์นิดนึงนะ boyfriend material เรากลับมาที่เพลงนิดนึงดีกว่าเมื่อกี้เราเพลงที่สองละที่เราขยับความสำคัญ
ครับผม ได้เลย เพลงสอง ครับ
แต่ว่าบอกว่าต่อไปเนี่ยจะมีขยับไปอีกสามสี่ห้า
อ่าใช่ครับ
หก พี่อยากรู้ว่าจริงๆเราตั้งความสัมพันธ์นี้ไว้ยังไงคะในอัลบั้มเต็มของเรา
อ๋อจริงๆ
มันจะไป ยังไง
ความรัก ที่เป็น boyfriend material เนี่ยก็ ก็เป็นความรักที่เป็น positive แล้วกัน มันมันต้องเป็นอะไรที่มันบวกอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเรามาในคอนเซปต์นี้เนาะ แต่อาจจะเป็นเพลงที่อาจจะมีเพลงเศร้าที่ไม่ได้เศร้า
อืม
อาจจะเป็นเพลงเศร้าที่เข้าใจมากกว่าอ่าบางที ถ้าเราไปคาดหวังกับความรักมากเราจะเจ็บกับความรักนั้น แต่ถ้าเราเข้าใจว่าความรักนั้นเนี่ย มันคืออะไร มันเป็นยังไงแล้วเราจะมีกับความสัมพันธ์นั้นกับความสุขนั้นได้ยังไงอะไรเงี้ย
อือหือ
ทุกคนอาจจะได้เห็นเห็นเพลงที่เพลงเศร้าที่ไม่เศร้าด้วยในในอัลบั้มนี้นะฮะใช่คิดว่าคิดว่านะฮะ
อืม ซึ่งสิ่งนี้เตรียมไปคร่าวๆแล้วเนาะประมาณนึงแล้ว
เตรียมเตรียมไว้คร่าวๆคร่าวๆแล้วครับผมใช่ แต่เพลงต่อไปเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่สนุกเพลงหนึ่งเหมือนกันเพราะว่ามันน่าจะเป็นเพลงที่
อือหือ
happy แล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถแบบ enjoy ไปกับเราได้จริงๆในการ performance สด
อ่า
ผมคงจะไม่ใช่เต้นจ๋าหรือว่าแรปจ๋า
อือหือ
อาจจะเป็นแบบ feel แบบพร้อมกันเลยอะไรอย่างนี
โยกยกตามได้แบบเบาๆอย่างนี
้ ใช่ เบาๆแต่อาจจะไม่แรงมากเพราะเพลงหนึ่งเราก็โยกตามได้แบบเบาๆมี groove
้ เราก็เต้นไปแล้วเนาะ
มี groove ในดนตรีของผมที่ที่แบบว่าคือผมหลงใหลในดนตรีประเภทไหนผมก็จะอยากทำออกมาแล้วนำเสนอมันออกมาผ่านผ่านตัวผมเองด้วยเพราะว่า
อืม อือหือ
ถ้าเราทำอะไรแล้วเรารู้สึกมีความสุขแล้วคนอินตามเราจะเรายิ่งรู้สึก happy
รอต้องอยากรู้